รายงานกิจกรรม แปด กิจกรรม ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนวัดเกาะกา แปด กิจกรรมนี้ประกอบไปด้วยกิจกรรมที่ หนึ่ง การสร้างเรือ สอง ทุ่น สาม การฉีดน้ำ สี่ ท่อส่งน้ำ ห้า ทะเลในกล่อง หก ภาพสะท้อน เจ็ด เปียกและเย็น และ แปด การวิจัยเกี่ยวกับพืช ในกิจกรรมที่ หนึ่ง คือการสร้างเรือ กิจกรรมนี้นักเรียนสามารถออกแบบเรือกระดาษได้ นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการเกี่ยวกับแรงพยุง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบแรงพยุงของเรือแต่ละแบบได้ นักเรียนสามารถประดิษฐ์เรือจากกระดาษได้ และนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมและยอมรับความคิดเห็นของกลุ่มค่ะ โดยกิจกรรมนี้ได้มีการแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถช่วยกันสร้างเรือที่สร้างจากกระดาษ และคิดค้นวิธีการว่าทำยังไงให้เรือนั้นไม่สามารถเปียกน้ำ หรือยืดระยะเวลาในการย่อยของเรือหรือว่าการเปียกน้ำของเรือ เพื่อให้ยุ่ยได้ยากขึ้น กิจกรรมที่สองคือกิจกรรมของทุ่น ทุ่นนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถออกแบบการทำการทดลองทุ่นลอยน้ำและสมอได้ สามารถบอกประโยชน์ของทุ่นได้ แล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมและช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ซึ่งทุ่นนะคะ นักเรียนก็สามารถบอกถึงความสำคัญของทุ่น และก็สามารถบอกได้ว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีสมอมาเพิ่มเติมต่อจากทุ่น ก็จะทำให้ทุ่นนั้นไม่สามารถลอยไปตามกระแสน้ำหรือกระแสลมได้มากขึ้นค่ะ กิจกรรมที่สามคือการฉีดน้ำ ในกิจกรรมนี้นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองได้ สามารถสังเกตการไหลของน้ำ สามารถบอกความแตกต่างของการไหลของน้ำจากอุปกรณ์ฉีดน้ำหลายๆแบบ สามารถประดิษฐ์อุปกรณ์ฉีดน้ำได้ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมและยอมรับความคิดเห็นของกลุ่มค่ะ ในกิจกรรมนี้ได้มีการให้นักเรียนนั้นสร้างปืนฉีดน้ำขึ้นมาจากขวดพลาสติก ซึ่งมีการใช้ขวดในขนาดที่แตกต่างกัน ทั้งใบใหญ่และใบเล็ก และมีการเจาะรูที่จำนวนต่างกัน หนึ่งรู สองรู หรือหลายๆรู ตามที่นักเรียนนั้นได้ออกแบบการทดลอง และได้นำมายิงแข่งกันว่าปืนฉีดน้ำแบบไหนของนักเรียนที่สร้างขึ้นจากขวดพลาสติก จะสามารถยิงออกไปได้ไกลมากที่สุด กิจกรรมที่สี่คือท่อส่งน้ำ กิจกรรมนี้นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองได้ สามารถสังเกตการไหลของน้ำ สามารถประดิษฐ์ท่อส่งน้ำ สามารถอธิบายหลักการไหลของน้ำ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่ม และยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนในกลุ่มค่ะ ในกิจกรรมนี้ก็ได้มีการให้นักเรียนเนี่ยออกแบบท่อส่งน้ำว่าทำยังไงดีให้ท่อส่งน้ำของกลุ่มเราเนี่ยสามารถส่งน้ำไปได้ไกลที่สุด และสามารถแยกท่อส่งน้ำไปทางซ้ายหรือไปทางขวาได้ ซึ่งในการทดลองนี้นักเรียนก็มีการนำหลอดมาใช้ต่อๆกัน และเมื่อใส่น้ำเข้าไปในหลอด เวลามีการรั่วนักเรียนก็สามารถสังเกตแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ กิจกรรมที่ห้าคือกิจกรรมทะเลในกล่อง ในกิจกรรมนี้นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองได้ นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายการเกิดขึ้นได้ นักเรียนสามารถสร้างแบบจำลองการเกิดขึ้นได้ และนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่มและยอมรับความคิดเห็นของกลุ่มค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็ได้มีการให้นักเรียนจำลองทะเลมาอยู่ในกล่องค่ะ และนักเรียนก็สามารถบอกได้ว่าการเกิดคลื่นเนี่ยสามารถเกิดได้จากการที่มีลม และการเกิดขึ้นในกล่องนี้นะคะ ก็คือเกิดจากการที่เราใช้ปากเป่า หรือการที่เราเขย่ากล่องนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่หกนะคะก็คือกิจกรรมภาพสะท้อน ในกิจกรรมนี้นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองได้ สามารถสังเกตการเกิดภาพสะท้อนได้ สามารถสร้างแบบจำลองการเกิดภาพสะท้อนได้ สามารถอธิบายหลักการเกิดภาพสะท้อน และมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่มและยอมรับความคิดเห็นของกลุ่มค่ะ กิจกรรมนี้ก็ได้มีการนำกระมังมาใส่น้ำนะคะ และเปรียบเทียบกันระหว่างน้ำขุ่นน้ำใสหรือว่าน้ำนิ่ง หรือน้ำสะเทือน ได้มีการเปรียบเทียบกันว่า การมองเห็นภาพแบบไหนเนี่ยทำให้เรามองเห็นภาพสะท้อนของตัวเราเองหรือเงาของตัวเราเองเนี่ยในน้ำได้ชัดเจนมากที่สุดค่ะ กิจกรรมที่เจ็ดนะคะก็คือกิจกรรมเปียกและเย็น ในกิจกรรมนี้นักเรียนสามารถออกแบบการทดลอง สามารถสังเกตและอธิบายการระเหยของน้ำได้ สามารถทำการทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ สามารถอธิบายเกี่ยวกับการเปรียบเทียบอุณหภูมิได้ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่มและยอมรับความคิดเห็นของกลุ่มค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็ได้มีการเปรียบเทียบกันระหว่างการใช้น้ำร้อนและน้ำเย็นมาเปรียบเทียบ ในการนำมาเช็ดตัวของนักเรียนค่ะ และได้ให้นักเรียนนั้นเปรียบเทียบว่าถ้าใช้น้ำร้อนหรือน้ำเย็น อันไหนเมื่อเช็ดตัวเราแล้วจะทำให้ตัวเรานั้นมีการเย็นขึ้น กิจกรรมที่ แปด คือการวิจัยเกี่ยวกับพืช การวิจัยเกี่ยวกับพืชนี้นะคะ ก็ได้มีการให้นักเรียนเนี่ยสำรวจพืชในโรงเรียนค่ะ โดยนักเรียนสามารถออกแบบการทดลองได้ สามารถสังเกตและอธิบายส่วนประกอบของพืชได้ สามารถบอกหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของพืชได้ สามารถทำการทดลองเกี่ยวกับการลำเลียงน้ำของพืช และมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่มและยอมรับความคิดเห็นของกลุ่มค่ะ หลังจากที่นักเรียนไปสำรวจพืชในโรงเรียนแล้วนะคะ นักเรียนก็พบพืชชนิดหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าต้นกระสัง นักเรียนก็ได้นำต้นนั้นนะคะ มาแช่ในน้ำสีและสังเกตการลำเลียงน้ำของพืชค่ะ โดยต้นกระสังนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งรากลำต้นใบและดอกค่ะ โดยเมื่อนำมาจุ่มในน้ำสีนะคะ ก็จะมีการดูดน้ำขึ้น ซึ่งคุณครูนะคะ ก็ได้สอดแทรกกิจกรรมความรู้เข้าไปก็คือการนำมาส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ เพื่อสังเกตการลำเลียงน้ำนะคะ ทั้งในราก ในลำต้นทั้งตามแนวขวางและตามแนวยาว แล้วก็ในใบด้วยค่ะ ว่ามีการลำเลียงน้ำที่เป็นสีแดงนี้ขึ้นไปสู่ใบเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมทั้ง แปด กิจกรรมของโรงเรียนวัดเกาะกาค่ะ